ค่ะสำหรับในส่วนของตัวบริษัทศรีตรังแอโกรอินดัสทรีนะคะหรือสำหรับในส่วนของตัว STA แล้วก็ STGT นะคะเราเป็นผู้ประกอบการในส่วนของน้ำยางธรรมชาติค่ะในส่วนต้นน้ำนะคะก็จะเป็นยางธรรมชาติและในส่วนของฝั่งปลายน้ำเนี่ยเราก็จะประกอบธุรกิจถุงมือยางค่ะซึ่งณตอนนี้เนี่ยปัจจัยสำคัญนะคะแล้วก็ core value ของเราเนี่ยจริงๆก็น่าจะเป็นในทุกๆองค์กรเนาะก็คือในเรื่องของการไปต่อในด้านของความยั่งยืนค่ะซึ่งศรีตรังเนี่ยก็ยึดหลักตรงนี้นะคะมาเป็นกลยุทธ์สำคัญในการดำเนินธุรกิจแล้วก็ทำให้พนักงานเนี่ยเข้าใจแล้วก็ยึดถือหลักตรงนี้ค่ะเป็นหัวใจสำคัญในการดำเนินงานค่ะคือจริงๆแล้วอะค่ะในตัวของสื่อแต่ละที่เนี่ยทุกคนก็จะมีจุดเด่นของตัวเองเนาะไม่ว่าจะเป็นสื่อด้านเศรษฐกิจสังคมหรือว่าในสื่อบันเทิงเองก็ตามค่ะก็มองว่า จริงๆแล้วในเรื่องของจรรยาบรรณสื่อเนี่ยคิดว่าหลายๆสื่อเนี่ยน่าจะมี core value ของตัวเองที่ชัดเจนอยู่แล้วค่ะแต่ว่าในฐานะของประชาชนหรือว่าผู้บริโภคที่เป็นคนเสพข่าวนะคะในฐานะของคนที่เป็นผู้รับสารเนี่ยก็อยากจะ ให้สื่อแต่ละสื่อเนี่ยมี ความเฉพาะตัวแล้วก็ขอใหม่ได้เปล่า คือพี่กำลังคิดอยู่ว่าพี่จะพูดยังไงให้มันแบบว่าไม่เว่นเกิน เอาใหม่ได้ใช่ไหม ค่ะก็ในฐานะของผู้รับสารนะคะอย่างตัวเราเนี่ยเราก็มองว่าสื่อแต่ละสื่อเนี่ยก็มี core value แล้วก็มีเอกลักษณ์ของตัวเองอยู่แล้วค่ะจริงๆแล้วเนี่ยณปัจจุบันก็อาจจะมีบ้างที่เกิดการที่มี clickbait บ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ในฐานะของสื่อเนี่ยคิดว่าการมีหลักการในการดำเนินงานแล้วก็การสะท้อนข้อเท็จจริงของสังคมนะคะเป็นเรื่องที่สำคัญแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องให้มีความ compromise แล้วก็อยู่ในพื้นฐานที่ ไม่กระทบกับอีกฝ่ายหนึ่งมากจนเกินไปนะคะก็อยากให้ทุกอย่างเนี่ยอยู่ใน fact ที่เป็นความจริงแล้วก็เชื่อมั่นว่าทุกๆอย่างที่ผู้รับสารได้อ่านนะคะก็จะได้เสพข่าวที่ดีแล้วก็มีคุณภาพต่อไปค่ะค่ะก็ขอแสดงความยินดีนะคะกับสื่อไทยนิวส์แล้วก็กองบรรณาธิการและทีมงานทุกท่านนะคะทางกลุ่มบริษัทศรีตรังค่ะขอร่วมเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นผู้สนับสนุนนะคะในการที่ เป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญเนาะในการร่วมเดินกันไปพร้อมๆกันนะคะทั้งองค์กรสื่อและองค์กรภาคมหาชนและองค์กรภาคเอกชนนะคะก็ขอให้ ผลิตข่าวน้ำดีแบบนี้ตลอดไปนะคะแล้วก็หวังว่าเราจะได้ร่วมงานกันค่ะ